มาค่ะวันนี้น้องซาร่าจะพาทุกคนมากินน้ำเต้าหู้นะคะ น้ำเต้าหู้นะคะร้านน้ำเต้าหู้แล้วก็อ่าปาท่องโก๋สังขยานะคะ ตอนนี้น้องซาร่าก็มาถึงร้านแล้วนะคะ นี่ค่ะ เครื่องน้ำเต้าหู้นะคะเยอะแยะมากมายน่าอร่อยมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีเครื่องน้ำเต้าหู้มีน้ำเต้าหู้แล้วก็จะมีสังขยานะคะ สังขยาแล้วก็นี่ค่ะปาท่องโก๋นะคะ นี่ค่ะเนาะของที่น้องซาร่าสั่งกับกับน้องๆเขาเข้ามาแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีขนมปังนี่ค่ะน่าอร่อยมาก แล้วก็สังขยาแล้วก็ปาท่องโก๋นะคะ นี่ค่ะน่าอร่อยไหมคะเยอะแยะ แล้วก็นี่ก็นมสดนะคะ นมสดนะคะ สังขยากับอ่าปาท่องโก๋กับขนมปังน่าอร่อยเลยค่ะ นี่ก็เมนูที่ที่สั่งมาทานกันแล้วค่ะ เมนูนี้นะคะ เมนูน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องแล้วก็ภูเขาไฟนมสดนะคะเยอะแยะมากมายน่าอร่อยมากเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะอันนี้ก็อีกเมนูนะคะ สั่งมาทานกันเยอะแยะมากมายนะคะน่าอร่อยมีแต่เมนูน่าอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้องซาร่าขอกินโชว์นะคะ กินโชว์กินปาท่องโก๋กับอ่าสังขยาโชว์นะคะดุกดิกดุกดิกมาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ กินโชว์จิ้มสังขยาไปเลยค่ะ เน้นๆมาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ อืมอร่อยค่ะ หวานอร่อยมากเลยค่ะ ทุกคนแซ่บแซ่บอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ อีกสักอีกค่ะ จุ้มไปอีกเลยค่ะ จุ้มไปอีกเลยค่ะ จุ่มน้ำจิ้มก็จิ้มจุ่มเอาไม่ใช่ค่ะ จุ่มมาสังขยาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะเยี่ยมอร่อยมากเลยค่ะ ทุกคน ชิ้นแรกไม่รู้เรื่อง ชิ้นสองไม่รู้เรื่อง ชิ้นสามตามไปเลยค่ะ อร่อยกินนะคะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน อืมปาท่องโก๋ก็กรอบอร่อยค่ะ สังขยาก็อร่อยมากนี่ค่ะ ขนมปังจิ้มน้ำจุ่มเอาไม่ใช่จิ้มสังขยาไปอีกหนึ่งอันเลยค่ะ จิ้มสังขยาเน้นๆค่ะ อืเบาค่ะ ตอนนี้เบาหวานน่าจะขึ้นนะคะ เบาหวานน่าจะขึ้น <laughs> มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะก็อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ